โอเคครับทุกคนในคลิปนี้เราจะมารีวิวผล T-REX บอกเลยว่าว่ามันเพิ่งขายเลยผมก็เลยซื้อมาเป็นผลที่ พี วี พี ได้โหดมากแต่ mastery ใช้เยอะมากเลยจะเป็นไงไปดูก่อนจะไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนี้ด้วยนะยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วไปดูกันเลยบาย มาแล้วครับทุกคนก็น่าจะได้เห็นปกคลิปแล้วว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนั่นเองโหยบอกเลย ที่ผมเพิ่งรีวิวก็ เพราะว่าผมเพิ่งได้ผลมันมานะเพราะว่ามันเพิ่งขายเมื่อวานเลย คนก็น่าจะได้เห็นคลิป ก่อนหน้านี้ไปละใครที่ยังไม่ดูก็ ฝากเข้าไปดูกันด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้ skill เดี๋ยวเราไปหาที่รีวิวดีๆตอนนี้เราก็ mastery หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดแล้วนะก็ยังฟาร์มไม่ครบเลย เรามา test skill ก่อนเออมาเหอะ skill อะไรเงี้ย skill Z มาดู skill Z กัน การอะไรนี่ เฮ้ย กุมขมับบ่ กุมตูดกุมตูด ปั๊บเฮ้ยหมัด เอาปล่อยหมัด ชาร์จหมัดมาดู skill X กัน เฮ้ย โอ้ยเชดเหมือนพ่นพลังอะไรสักอย่าง ดู skill Z ใหม่เมื่อกี้ ออกกำหมัดกำหมัดแล้วก็ ต่อยมันฟาดห่างไปอะนะ เชี่ยโคตรเท่เดี๋ยวมาดู skill X ใหม่ เป็นการชาร์จ อืม เท่จัด เรามาดู skill C เฮ้ยเฮ้ยบิดเล็บออกมาจังหวะนี้ทำไงต่อ เฮ้ย รอรอรอมา cooldown เสร็จเมื่อกี้เรายังไม่เห็นชัดเจน เราเห็นชัด หืม เมื่อวานใครที่ไม่ได้จัดนะบอกเลยว่าพลาดมากเมื่อวานมันมาขายอยู่ มันช่วงดึกๆนะ เออมาดู skill C ใหม่ โอ้ยเป็นการปล่อย T-Rex ไปทั้งตัวเลยเย็ดเค เย็ดเค อีกสอง skill น่าจะแปลงร่างน่าจะแปลงร่าง skill หนึ่ง ก็อะไรสักอย่าง ไปเดี๋ยวเราฟาร์มเวลกันดีกว่าวะ ว่าอะไรเราจะเก็บ mastery เราก็มีคูณสองแล้วน่าจะไวอยู่นะก็ฟาร์มกันพวกนี้ เพราะว่าเป็นผลที่ ฟาร์มไวใช้ได้อยู่นะแค่ตีธรรมดาดูดิ แค่ตีธรรมดาเองแล้วก็ skill ไปเรื่อยๆ ก็ไม่มีแล้วมากขอตัวฟาร์มไปเรื่อยๆ ก่อนละกัน ไป โอเค ตอนนี้เราก็ได้ไม่ใช่เด็ก ตอนนี้เราก็ฟาร์มมาจน mastery สองร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ปลดล็อก skill F มานะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยว่า skill F นี่มันจะเท่หรืออลังการขนาดไหน มาดูแอนิเมชันก่อน เฮ้ย เป็นการนั่งคุกเข่า เราเปิดกว้างๆปึ๊บ โอ้แล้วกระโดด โคตรกาก ผมว่า skill X เนี่ยเท่สุดแหละ มันต้องใส่กับ monster นะ เดี๋ยวพาไปดู นี่เดี๋ยวทำให้ดู นี่บอกเลย skill X นี่โคตรเท่ปึ๊บชาร์จเทแค่ปล่อยลมหายใจเดี๋ยวไปดู skill เซียนปึ๊บอืมผมว่าผมชอบ skill X มากเลย แล้วแต่คนชอบ มาดู skill F ใส่ monster กัน โอ้โห มันเหมือนกระโดดอะ skill สุดท้ายน่าจะแปลงร่างนะทุกคน ไป เดี๋ยวเราไปฟาร์มกันดีกว่า เพื่อให้ได้ mastery สามร้อยคงใช้เวลาแค่แป๊บเดียว ไป โอเค ตอนนี้เราก็ฟาร์ม skill T-Rex ครบแล้วนะทุกคน เราจะมารีวิวกันทุก skill แบบใหม่ๆเลยมา skill Z เราจะไปไวหน่อยเพราะว่า skill พวกนี้จะรีวิวไปละ อันนี้คือดูด มาดู skill C ปล่อยพลังก่อน แล้วเราเดี๋ยวเราข้ามมา skill F ก่อน ใช้ mastery สองร้อยกระโดดกระโดดยำมา อันนี้ได้มาใหม่ก็คือแบบ มันเขียนว่าอะไรวะน่ะอะไรสักอย่าง skill V คือแปลงร่าง เฮ้ย ต้องมีอะไรอ่ะ มันต้องมีทำไงอ่ะ อ๋อ เหมือนว่าเราจะต้องตีไปเรื่อยเอาซะก่อนเลยไหมล่ะ มา ไหนอ่ะ มาดิ มาดิ เอาซะก่อนเลย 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 โดนดิ ว้าตายโอ้โห ไม่ไม่เมื่อกี้คือเราจะ test ไงให้ได้ skill ไง มาตอนนี้เราได้ skill แล้ว คนเรามันก็ต้องแปลงร่างก่อนดีมามาดู skill เวียน เอ้า คืออะไรอ่ะ เมื่อกี้มันคือเต็มแล้วนะ แล้วมันหายไปไหนอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ตูมบูฮูม ตูม ตูมว้าเฮ้ว้าเฮ้ตายโห ไอ้เหี้ยแรงเกิน อ่ะดูดิเออคือตายคือเริ่มใหม่เลยเหรอ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวเรารอ เราก็ต้องเสี่ยงเดี๋ยวว่า กลัวอะไรอ่ะ กลัวอะไรอ่ะ ตูม เจ็บไอ้สัตว์เจ็บ เฮ้ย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  โดนโดน นี่ไง เจ็บดิ กูเนี่ยเจ็บ เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเอ้า มันคืออะไรอ่ะมัน skill ผลอะไรวะ ตันจังเลยเรา ขอตัว เราต้องใช้ skill เยอะเออใช้ skill มั่วๆ เพิ่มเพิ่มความรัง วายเร็วดิยังไม่ได้ครึ่งเลย เฮ้ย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  จะครึ่งละแปลว่าเราเก็บ stack รอมึงรอก่อน ผลอะไรก็เจอเจอผล T-Rex ไปละง้องละงึมละงึมละง่ำอ่ะเออ รอก่อนรอก่อนเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหอย่าเพิ่งดิ เฮ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนโดนโดน โดนดิ โดนดิไอ้เหี้ย ไหนอะ โดนดิสัตว์ โดนดิหมายถึงกูอะ เฮ้ย โดนดิ ตายดินี่อะ มาเด้โหดจัดรัสเซียมาเราได้ skill วีแล้ว เฮ้ย มาเร็วมาเร็วว้าฮ่า ย่า เจ็บเจ็บเจ็บเอาจัดเอาจัดจังหวะนี้จังหวะนี้ จังหวะนี้ จังหวะนี้คือเอาจัด คือถึกจัดจังหวะนี้เฮ้ยเลือดกูหาย เฮ้ยเฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยู่ไหนกันหมด ไปไหนอ่ะ ไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะ จะตายนะจะตายนะ ตายจะตาย เฮ้ยโอ้ตายเฮ้ยมันเจ็บจัด เฮ้ย skill skill นี้ยังโหด โอ้แล้วกูต้องเก็บ mastery ใหม่เลยวัดโท วัดโทเอ้ย ลำบากตอนเก็บดิแหละ ข้อเสียของมันอะ เฮ้ยแต่เท่อยู่นะแปลงร่างแล้วก็ เราแปลงร่างอย่างเท่เลย เราแจมเลยว่ะแจมแบบไปใช้มัน ไม่ทัน เนี่ย เข้ามาทำไม โอ้โห โอ้โหเจ็บหนัก โอ้โหตายโอ้โห เราไม่น่ารีบแจมเลย ไอ้เหี้ย ขอไปในคำหยาบอะพอดีอินเกินนะน้อง คืออะไรวะ เดี๋ยวดิใช้ดิเออ เราเก็บแตกก่อน เดี๋ยวไปแจม กำลังบวกกันเลยดู นี่ แล้วทำไม มันลุมไหมสัตว์ ลุมหมอ ลุมหมอ อืม ลุมหมอโอ้โหลุมปะโถคนดูดิ ลุมว่ะเป็นเซิร์ฟไปว่ะ เฮ้ยเฮ้ยผ่อนพาเหรอ ผ่อนพาเหรอ ผ่อนพาเหรอ เฮ้ยมึงอย่ามายุ่งเหี้ยอะไรอ่ะไอ้หนุ่ม นั่นไอ้สัตว์ เจ็บเจ็บ เจ็บบอกเลยว่าเจ็บ เจ็บเจ็บดิเจ็บดิ ตายดิ อย่า อย่า อย่าทำอย่างนั้นอย่าทำอย่างนั้นเลยล่ะพี่หนูจ้า อืม อืม อืมอืมอืมไล่ควร กิวมาแปลงร่างได้แล้วบอกเลยว่ากระหน่ำ summer sale บอกเลยว่ากระหน่ำ summer sale กระหน่ำ กระหน่ำกระหน่ำ กระหน่ำ กระหน่ำกระหน่ำตีตี ตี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  กระหน่ำ summer sale หมื่นหนึ่งแล้วจังหวะนี้ ไล่ตีไล่กัดจังหวะนี้ไล่กัดตายไล่กัดจะตาย เออ เออ เออกัด ขย่มอีกทีหนึ่ง เฮ้ยเหมือนว่าจะใช้หมัดไม่ได้ว่ะ ว้าวเออนี่ไงกัด ขวนโอ้ยกูโดนอันนี้กูโดน ไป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  ความผิวความผิวได้มาจากไหน นี่ไง combo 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 กูจะตายเฮ้ยเจน เจ็บ ใจเย็นใจเย็นเว้ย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  เฮ้ยมันจะตาย กูจะตายว่ะ ไปก่อนดีกว่า เว้ย เฮ้ยลุมป่ะจี ลุมหมอลุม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  ลุมหมอไอ้ห่า มีคนลุมอ่ะทุกคนดูดิดูดิดูดิลุมลุมลุม ลุมทำเหี้ยอะไรเราลุมทำเหี้ยอะไรเรา แน่จริงก็ตามมาแน่จริงก็ตามมา เฮ้ยลุมไอ้เหี้ยดูดิ จริงบ้าทุกคนลุมเอ้า ดูดิลุมมาโถ่ ไม่ได้เก่งหรอก ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งจริง ไม่ได้เก่ง ไม่ได้เก่งไม่ได้เก่งครึ่งหลอด ไม่ได้เก่ง โอ้ตายเกือบตายเมื่อกี้ดูดิเฮ้ย เอาจริงป่ะคือแบบว่ามันลมบ้าเมื่อกี้ คือไม่ตีกันเลย เนี่ย ดูดิสัตว์ลุมหมอ ไอ้พลพระไอ้พลพระนี่ถึกจัดเอ้ยแต่เวลน้อย เวลน้อยเหรอเวลน้อยเหรอ เวลน้อยเหรอ เวลน้อยเหรอเวลน้อยเหรอเวลน้อยเวลตายไปดิ ไอ้สัตว์ลุมเหรอ ลุมเหรอเอ้ยเปิดเผาเปิดเผา โอ้ยโอ้โหยังแรงเลย โดนอะไรวะ คือโดนอะไรเมื่อกี้ แบบ วูบวูบเลย ว้าว เปิดเผาเหรอ โอ้ดูดิ ใครจะไปเล่นด้วยใครจะปิดเซิร์ฟ ปิดเซิร์ฟเลยปิดเซิร์ฟเลย โอเคตอนนี้เราก็ย้ายไปมาเป็นเซิร์ฟสุดท้ายแล้วบอกเลยเล่นเซิร์ฟนี้พอ เออเซิร์ฟสุดท้าย เซิร์ฟสุดท้ายเฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ยกูติดโอ้โดนอะไรอ่ะ มาโดนลุม โอ้โหใครจะไปเล่นด้วย พวกลุมปะเถอะ เหมือนเก่งไงเวน ลุมหมอมาดิมาดิออกมาตัวตัวดิ ออกมาตัวตัวดิ ออกมาตัวตัวดิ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  โอ้ยกระตายไปเถอะ เฮ้ยมันดูดิดูเลือดไปดิ กูมาแบบไม่สู้ไม่เสี่ยงเลย ไหนอะ มาเนี่ย มาดิมาดิโอ้โหลุมมาเถอะ ได้แค่นี้ได้แค่นี้แหละ โอ้ดูลุม กาก โคตรกาก กากจัดเลยมีแต่พวกลุมๆว่ะหนึ่งหนึ่งก็ไม่ไหวกับเราทุกคนก็ดูอยู่ว่าหนึ่งหนึ่งมันยังไง ออกมาดิออกมาดิ ออกมาดิ ออกมาดิ เฮ้ยมึงจะเข้าไปทำเหี้ยอะไร นี่ไง โอ้โห อะไรอะลุม ลุมจริง สังคมเกมมันแบบว่าลุมอะอะไรวะมันจะมันอะไรออกมาดิออกมาออกมามา มาดิมามามา นี่ไงมาดิ ถ้าไม่รู้จะเป็นไง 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 เฮ้ยคืออะไรอ่ะ ลุมใช่นั่นแหละ เฮ้ยเมื่อกี้มันไม่หลุดนะถือว่าศักดิ์ศรีศักดิ์ศรีพอมามาใหม่มามามา มาดิ เนี่ยเนี่ยใช่เลยเนี่ย ลุมลุม ลุมหมอไอสัตว์ดูลุม ลุมจริงมาหนึ่งหนึ่งดีหนึ่งหนึ่งดีไกล ปะโถ เองไม่มีสัจจะเลยดูดิมาดิมา จะลุมก็มา จะลุมก็มาดิ โอ้โหโอ้โห โอ้โห จะลุมก็มาดิ เอ้ยกูตีไม่เข้าเลย จะลุมก็มาดิ โอ้ คือได้แค่นี้แหละ จริง จริง มาตาตัวท้ายมาถ้าลุมอยู่ก็คือ เลิกดีกว่าแม่งไม่ได้เก่งหรอก โอ้โห มาดีฮะไอ้ควาย คืออะไรควาย คืออะไรควาย คืออะไรเอ้ย มีคนลุม มาตัวท้ายจริง คือแบบว่าอันนี้ตัวท้ายเลยมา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  แม่งไม่ได้เก่งจริงมาดิไปไหนไอ้แก่ ไปไหนอะไรแก่ ไปไหนอะไรแก่ มึงไปไหนล่ะจะหนีทำพี่อะไร ไปไหนล่ะเนี่ยโดนดิ โดนดิโดน โดนดิ โดนดิเอาดิ มาดิ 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 เฮ้ยอะไรอ่ะ อ้าว อะไรเฮ้ยไม่โดน เอ้ยคืออะไรอ่ะโอ้ แล้ว skill ไม่โดนคือโปรมาเราไม่เล่นแล้ว แล้วคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แบบว่าเหมือนจะเจอพวกลุมไม่ได้ตึงจริง ไม่ได้ตึงสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยบอกเลยว่า คลิปนี้มี ผล นี่ผลแมมมอสขายใครอยากเล่นก็ไปจัดกันได้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม บ๊ายบาย